ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจที่มีไม่ว่าณที่ไหนไหน รู้ว่ามันอาจจะยากไปหน่อย รู้ว่ามันอยากไปไหม แต่ฉันก็เลือกที่จำไปกับมัน และคิดว่ามันต้องทนไว้ ทางที่ใช้เดินก็มีหยุดคืนไว้ จะไปไม่ไปต้องเลือกดังใจว่า ไมโอซิสใช้แบ่งเซลล์สืบพันธุ์ ระยะที่หนึ่งอินเตอร์เฟสเตรียมเซลล์ พอ phase one นานที่สุด ไซแนปซิสไบวาเรนเป็นเรื่องเล่าต่างๆ ก็ crossing over Metaphase ไบวาเรนจะมาเรียงตัวกันสปินเดลนั้นเป็นเส้นใยดึง ให้แยกออกจากกัน Anaphase Telophase ลดครึ่งหนึ่งจากเซลล์ เซลล์
ในท่อนต่อไปนี้ฉันจะแรปถึงอินเตอร์เฟสทู อินเตอร์เฟสทูนั้นพักตัวระยะหนึ่ง โพรเฟสทูโครมาติดจะหดตัวสั้นลง เมตาเฟสทูโครมาติดจะมาเรียงกันในเซลล์ การแยกโครมาติดออกจากกันนั้นจะต้องอาศัยอนาเฟส ส่วนเทโลเฟสนั้นแบ่งไซโตพลาซึมได้ทั้งหมดเป็นสี่เซลล์ และนี่ก็คือทั้งหมดของการสืบพันธุ์แบบไมโอซิสทู
Ooh, Ooh.